สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ episode ในวันนี้นะคะก็จะเป็นการเรียนรู้การทำขนมไทยนะคะ ซึ่งในวันนี้ก็คือขนมสัมปันนีนะคะ โดยในวันนี้เราได้รับเกียรติจากอาจารย์เป็นเอกทรัพย์สินนะคะ อาจารย์ประจำหลักสูตรเทคโนโลยีการประกอบอาหารและการบริการโรงเรียนการเรือนมหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์เป็นเอก
สวัสดีครับอาจารย์น้ำกัน
ค่ะ
ครับ
วันนี้ก่อนอื่นจะขอถามอาจารย์เป็นเอกเลยนะคะว่าในการทำขนมสัมปันนีค่ะจะมีการใช้น้ำเชื่อมมีกลิ่นค่ะ วันนี้อาจารย์เป็นเอกเลือกกลิ่นอะไรบ้างคะ
ครับ เอ่อวันนี้กลิ่นที่ผมเลือกนะครับก็จะเป็นกลิ่นอาดอกอัญชันนะครับกลิ่นกุหลาบจุฬาลงกรณ์นะครับแล้วกลิ่นสุดท้ายพิเศษมากเลยกลิ่นข้าวเหนียวมะม่วงครับอาจารย์น้ำกลั่น
อ่าค่ะ อือฮึ โอ้โหเป็นกลิ่นที่เหมือนว่าไม่ค่อยมีในท้องตลาดหมายถึงว่าตัว
ฮะ ใช่ครับ
ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะอาจจะหาได้ยากนิดนึง
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วปกติขนมสัมปันนีเขาใช้กลิ่นอะไรอะคะ
คือปกติแล้วขนมสัมปนีนะครับก็จะมีกลิ่นจากดอกไม้สดนะครับก็คือเอาดอกไม้ดอกมะลิดอกกระดังงานะครับชมนาทไปลอยน้ำทำเป็นน้ำดอกไม้สดนะครับหรือว่าจะใช้เป็นกลิ่นสังเคราะห์นะครับเป็นกลิ่นมะลิสังเคราะห์หรือว่ากลิ่นนมแมวสังเคราะห์ก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ว่าวันนี้เรามีกลิ่นพิเศษและกลิ่นเฉพาะนะเพราะว่าเป็นกลิ่นที่ให้รสหวานด้วยครับอาจารย์น้ำกลั่นอ่านะครับก็เราลดปริมาณน้ำตาลลงนะครับเพราะว่ามันเป็นไซรัปอยู่แล้ว
อ่า อืม อ่า ก็ได้ ค่ะ อ่า อ่าค่ะ อืม
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ
ครับผม
โดยวันนี้วัตถุดิบเรามีอะไรบ้างคะ
เอ่อวัตถุดิบสัมปนีน้อยมากเลยครับ
น้อยจริงๆค่ะ <laughs>
น้อยแต่ยากครับ <laughs> มีแป้งมันสำปะหลังนะครับมีน้ำตาลทรายหัวกะทินะครับ
อ่าค่ะ อ่าค่ะ
ถ้าวันนี้เราใช้เป็นตัวเอ่อกลิ่นนะครับเอ่อรสเอ่อน้ำเชื่อมที่มีกลิ่นนะครับ
ค่ะ
เราเติมสีลงไปอีกนิดนึงนะครับเผอิญว่าพอไปโดนกับแป้งนะครับสีก็จะ
อ่า
drop ลงนิดนึงผมก็เลยขออนุญาตเติมสีนะครับผสมอาหารลงไปหน่อยนึงนะครับ
อืม ให้มันดูมีสีสันมากขึ้นอ่าค่ะ
ใช่ครับใช่ครับสิ่งที่ขาดไม่ได้อย่างหนึ่งครับคือพิมพ์ที่กดนะครับมีทั้งพิมพ์พลาสติกพิมพ์ไม้พิมพ์ซิลิโคนก็เลือกแล้วแต่ความถนัดครับจากน้ำกลั่นครับผม
อ่า อ่าค่ะ เราจะมาเริ่มทำเลยขั้นตอนแรกต้องทำไงบ้างคะ
ขั้นตอนแรกเราจะต้องเอาแป้งมันสำปะหลังนะครับไปคั่วในกระทะไฟอ่อนๆนะครับจนแป้งสุกนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูว่าแป้งสุกเป็นยังไงนะครับ
อืม โอเคค่ะได้ค่ะ
ครับเราก็ใส่ตัวของแป้งมันลงไปในกระทะทองเหลืองนะครับแต่ถ้าบ้านใครไม่มีกระทะทองเหลืองอาจารย์น้ำกลั่นเราใช้กระทะเทฟลอนได้นะครับ
ค่ะ อือฮึ อ๋อโอเคอย่างนี้ก็ง่ายขึ้นหน่อยนะคะ
ใช่ครับ ก็คั่วไปเรื่อยๆนะครับด้วยไฟอ่อนๆนะครับ
ไฟอ่อนๆนะคะ
ครับเราลองสังเกตดูนะครับว่าคั่วตอนแรกเนี่ยครับตัวแป้งเนี่ยยังเกาะกันเป็นก้อนอยู่นะครับเดี๋ยวพอเราคั่วไปเรื่อยๆเนี่ยแป้งเขาจะแห้งขึ้นนะครับแล้วมันก็จะฟุ้งนะครับอันนี้แป้งคือเริ่มใช้ได้แล้ว
อืม อ่าก็คือเป็นวิธีสังเกตว่าแป้งสุกนะคะ
นะครับแล้วก็ ใช่ครับใช่ครับ
อืมใช้เวลานานไหมคะในการคั่ว
สัดส่วนนี้ใช้ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีครับ
อืมต้องใจเย็นมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับไฟต้องอ่อนมากๆครับอาจารย์ แล้วก็จะคั่วจนเป็นสีเหลืองนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งคือเราจะละมือจากกระทะไม่ได้เลยนะครับพอทะละมือปุ๊บเนี่ยแป้งพอเกาะกันเป็นก้อนโดนความร้อนที่ก้นกระทะเขาก็จะเกิดไหม้เกิดคาราเมลขึ้นมานะครับ
อา
จากน้ำกันตอนนี้แป้งเราก็เริ่มใช้ได้แล้วนะครับเปลี่ยนสีเห็นไหมครับจากขาวๆมาก็จะเริ่มเป็นสีเหลืองอ่อนๆนะครับแล้วก็เห็นไหมครับที่ผมบอกว่าเขาคั่วไปเริ่มคลุ้งนะครับแล้วแป้งเขาจะลื่นล่อนอยู่ในกระทะเลยนะครับใช่ครับผมอันนี้ก็แสดงว่าเราใช้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะปิดไฟเอาตักแป้งขึ้นพักไว้นะครับทิ้งให้เย็นแล้วเราจะมาทำน้ำเชื่อมกัน
อา เริ่มมี นวลๆอาไม่เป็นก้อนแล้วนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ
ครับผมตัวน้ำเชื่อมเราก็จะมีหัวกะทิอย่างที่ผมบอกแล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ
โอเคค่ะ
อ่า ไปเลยนะครับนี่ผมเปิดไฟ
อืม
อ่อนไว้นะครับ
ค่ะ
หรือบางบ้านอาจจะใช้ถ้าหัวแก๊สมัน แรงขึ้นมานิดนึงก็จะเป็นกลางค่อนข้างอ่อนนะครับ
อืม ก็คือจะใช้ไฟอ่อนเคี่ยวไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ เราจะเคี่ยวจนเป็นยางมะตูมเดี๋ยวเรามาดูว่ายางมะตูมเนี่ยมันคืออะไรนะครับ
อืมค่ะ นี่เหมือนเป็นศัพท์ใหม่นะคะน้ำเชื่อมยางมะตูมนะคะ
ใช่ครับ
อันนี้คือต้องคนตลอดเวลาเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คนคนแค่พอให้เข้ากันนะครับเดี๋ยวพอเราพอเริ่มเดือดแล้วผมเดี๋ยวผมจะคนอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าการคนมากๆนะครับพอใส่น้ำตาลไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะเกิดผลึกอีกทีหนึ่งก็จะ
อาค่ะ อืม
ทำให้ขนมเรามัน เนื้อมันไม่เนียน
ค่ะ
วันนี้ผมเตรียม ตัวสัมปันนีที่เป็น รสของดอกอัญชันไว้แล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเราเหลือของ
อาค่ะ
ข้าวเหนียวมะม่วงเนาะเดี๋ยวผมอาจจะต้องรบกวนอาจารย์น้ำกัน
อา
เอาไซรัปข้าวเหนียวมะม่วงให้ผมนิดนึงครับ
ได้เลยนะคะ อา
เดี๋ยวพอเดือดสักแป๊บหนึ่งนะครับเราก็จะเทไซรัปลงไปเลยนะครับเราจะใช้ประมาณสักหนึ่งส่วนสี่ถ้วย
อืมค่ะ
นะครับ
ขออนุญาตเปิดกลิ่นดมนะคะ
ได้ครับ หอมไหมครับ
อืมหอม
หลับตาแล้วเหมือนกินข้าวเหนียวมะม่วงอยู่
ใช่ไม่ใช่ว่ามีแค่กลิ่นมะม่วงอย่างเดียวแต่ว่ามีกลิ่นข้าวเหนียวเข้ามาด้วยนะคะ <chuckles> เป็นแบบว่าอะไรที่แบบเยี่ยมมากๆเลยนะคะ <chuckles>
จริงแล้วก็มีอีกหลากหลายไซรัปนะครับที่ที่อยากจะแนะนำนะมีกลิ่นทุเรียนก็น่าสนใจครับอาจารย์น้ำกลั่นหรือว่าบางคนอยากได้กลิ่นแบบเป็น
อืม
herb ไทยๆกลิ่นตะไคร้นะครับอะไรเงี้ยก็ได้นะครับเราได้สีด้วยนิดนึงนะครับแต่เดี๋ยวเราขอเติมสีเหลืองเข้าไปอีกนิดนึงนะครับผมใช้เป็นเหลืองไข่นะครับ
อา อา อาค่ะ ซึ่งขั้นตอนการเติมสีก็คือจะเติมสุดท้ายเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเดี๋ยวพอเดือดข้นได้ที่นะครับก่อนปิดไฟเติมสีคนพอเข้ากันแล้วปิดไฟได้เลยนะครับ
อืม
นี่เห็นไหมครับมันจะเริ่มข้นขึ้นนะครับส่วนผสมตัวน้ำเชื่อมเราจะข้นขึ้นนะครับเหนียวอีกนิดนึงเนี่ยเขาจะเรียกว่ายางมะตูมนะครับสังเกตได้อีกอย่างหนึ่งคือพอเราเอาหลังทัพพีหรือตะหลิวนะครับจิ้มเข้าไปในตัวน้ำเชื่อมนะครับมันก็จะเคลือบเป็นเงาเงาเนี่ยครับลักษณะเป็นยางมะตูมนี่คือใช้ได้แล้วนะครับ
อา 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 อันนี้คือได้ที่แล้วใช่ไหมคะ
ได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวผมใส่สีนิดนึงนะครับ เพื่อให้ดูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวต้องรบกวนอาจารย์น้ำกันขอแป้งที่คั่วแล้วนิดนึงครับอาจารย์
แป้งที่คั่วแล้วนะคะ
อ่า
อ่า นี่ค่ะ
นี่นะครับ เราจะยังไม่ใส่ไปหมดทีเดียวนะครับแป้งที่คั่วแล้วเราจะค่อยๆใส่เพราะว่าเราไม่รู้ว่าตอนนี้ส่วนผสมเราระเหยน้ำออกไปมากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวเราจะดูจากเนื้อสัมผัสของขนมมากกว่านะครับ
อืม อ๋อโอเคค่ะ
ก็จะค่อยๆใส่เข้าไปนะครับ
อ๋อ คนอย่างนี้ได้เลย
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือไม่ได้เปิดไฟแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ได้เปิดไฟแล้วครับผมปิดไฟไปแล้ว
อืม ได้กลิ่นข้าวเหนียวมะม่วง
ได้กลิ่นเลยใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
บางครั้งอาจจะเหลือแป้งสักนิดนึงหรือบางครั้งอาจจะใช้หมดเลยอะไรเงี้ยหรือบางครั้งอาจจะไม่พอด้วยซ้ำเราอาจจะต้องมีการคั่วแป้งเพิ่มไว้อีกใช่ครับ
เพิ่ม
มันขึ้นอยู่กับอุณหภูมิภายนอกอะไรเงี้ยครับตามน้ำกันมีหลายๆอย่างองค์ประกอบใช่ครับ
อืมก็มีหลายๆอย่าง เพราะฉะนั้นเหมือนจะง่ายแต่ก็ยาก
ใช่ครับที่ผมบอกตอนแรกเลยว่า ingredient น้อยจริงแต่ยากครับ
ยากอืม
ขนมไทยก็หนีไม่พ้นแป้งกะทิน้ำตาลมะพร้าวอะไรเงี้ยนะครับจะน้ำกัน
หลักๆเลย
ใช่ครับแต่ว่า กระบวนการทำหรือวิธีการทำเนี่ยยากมากนะครับ เนี่ยเนี่ยเริ่มได้แล้วเห็นไหมครับแป้งก็จะเหลือนิดนึงถ้าเราใส่แป้งไปทีเดียวทั้งหมดนะครับ
อ่าเริ่มได้ค่ะ
เรา แข็งแน่นอนนะครับส่วนผสม
อ่า คือให้มันเริ่มเกาะกันเป็นก้อน
เกาะกันเป็นก้อนใช่ครับจะน้ำกันใช่ครับ
อ่าก็ถือว่าได้แล้วนะคะ
นี่อาจจะต้องเติมอีกนิดหนึ่งนะครับผมใช้วิธีการสังเกตว่าถ้าส่วนผสมมันยังเงาเงาอยู่อย่างเงี้ยนะครับแสดงว่าน้ำเชื่อมมันมากอยู่นะครับอาจจะต้องเติมแป้งลงไปอีกนิดนึง
อ่าค่ะ อืม
ก็เป็นอันได้ส่วนผสมนะครับก่อนที่เราจะอัดพิมพ์นะครับ
อืม
เราก็ถ้าเราทำไม่ทันนะครับหาภาชนะใส่เก็บไว้ครับจากน้ำกลั่นแล้วก็ค่อยๆหยิบมาทีละน้อยแล้วก็ค่อยๆกดอัดพิมพ์นะครับเดี๋ยวค่อย
ก็คือหลังจากนี้ก็คือห้ามโดนอากาศเหรอคะ
ใช่ครับโดนอากาศปุ๊บมันก็จะแข็งเร็วขึ้นนะครับขอแป้งที่เราคั่วไว้ที่เหลือนิดนึงนะครับเอามาเคาะมีแป้งส่วนที่เหลือนะครับโรยไปที่พิมพ์นะครับนะครับ
อืม อ๋อ อืม ค่ะ อ่า อันนี้ก็คือจับได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับอาจารย์
อืม
ก็จะได้นะครับ
อืม ออกมาแล้ว
มีหลากหลาย รูปทรงนะครับที่
เลือกได้
ที่จะเลือกนะมีกระต่ายมีนกมีดอกไม้อะไรเงี้ยนะครับก็ก็เป็นพิมพ์ที่ใช้สำหรับทำสัมปันนีกับทองเอกของขนมไทยโดยเฉพาะนะครับ
อ่าเหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวเราค่อยๆกดอัดพิมพ์ไปเรื่อยๆเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันที่ว่ามันจะมีหลากหลายสีขนาดไหนนะครับ
โอเคค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมสัมปนีของเรานะคะ
ใช่ครับผม
น่ารับประทานมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็ให้ผู้เรียนนะคะลองไปทำดูนะคะ
ครับใช่ครับอาจารย์น้องกัน
แล้วเป็นยังไงก็มาบอกกันได้นะคะ
ครับ ครับแต่เราบอกว่าบอกเลยว่ากลิ่นหอมอร่อยแน่นอนนะครับสัมปันนีที่พิเศษกว่าที่อื่นแน่นอนอันนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็สามารถ
นะครับ
create โดยการใช้น้ำเชื่อมที่มีกลิ่นหลากหลายได้นะคะ
ครับ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คลาสของเราก็จบลงแล้วนะคะ ต้องขอบคุณอาจารย์เอกมากๆเลยนะคะ
ครับผม
ค่ะ ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ